เด็กหญิง นิยาย
ท่านอ๋องโปรดรับข้าเป็นภรรยา บทที่สี่สิบหก แม้อากาศจะหนาวเหน็บ อาหนานก็ยังยืนกรานรักษาความเคยชินอันดีที่ต้องอาบน้ำทุกวัน เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นอภิสิทธิ์และความฟุ้งเฟ้อของชนชั้นสูง อาหนานชอบอภิสิทธิ์แบบนี้ ชอบความฟุ้งเฟ้อแบบนี้ แค่ขยับปากก็มีน้ำร้อนให้อาบแล้ว ในฤดูหนาว การได้แช่ตัวในน้ำร้อนที่มีควันขึ้น จากนั้นมุดเข้าไปซุกตัวในผ้าห่ม ช่างเป็นเรื่องที่มีความสุขเหลือเกิน อาหนานแช่ตัวในน้ำร้อน รอจนผิวถูกแช่จนเหี่ยวย่นหมดแล้ว นางจึงลุกขึ้นเช็ดตัวให้สะอาด สวมชุดชั้นในกับชุดชั้นกลางสะอาดที่สาวใช้เตรียมไว้ให้ เช็ดปลายผมที่เปียกชื้น เพราะการอาบน้ำเมื่อครู่นี้ พลางเดินออกจากห้องเล็กด้านข้าง พอกลับเข้ามาในห้องด้านใน ก็เห็นฉู่ป้าหนิง สวมชุดชั้นกลาง ร่างกายคลุมด้วยเสื้อนอก ขณะนั่งอยู่ข้างเตียง มือยันใบหน้าขบคิดบางอย่างอยู่ ภาพบุรุษรูปงามที่ใช้ความคิดใต้แสงเทียน ดูงดงามและเปี่ยมด้วยความรู้อย่างยิ่ง ทำให้คนมองไม่เบื่อ เดิมทีรูปโฉมของฉู่ป้าหนิงไม่เลว หากเก็บสีหน้าเคร่งขรึมไป เขาดูน่าหลงไหล ยิ่งกว่าบุรุษรูปงามอันดับหนึ่งของเมืองหลวง อย่างวนเหลียงเสียอีก ทว่าตอนนี้อาหนานกลับไม่มีอารมณ์จะน้ำลายหกกับบุรุษรูปงาม นางยังคงโมโหกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนอาหารค่ำ บุรุษคนหนึ่งทำแบบนี้กับเจ้า แถมเขายังเป็นสามีของเจ้า ไม่ว่าอย่างไรก็ต้องโมโห แม้ไม่ได้รู้สึกอับอายเพราะถูกดูหมิ่น แต่ก็ยังเสียใจอยู่ดี อาหนานไม่รู้ว่าตัวเองจะเสียใจทำไม แค่รู้สึกว่าฉู่ป้าหนิงทำแบบนี้กับนาง ทำให้นางไม่อาจรับได้ชั่วขณะ นางจึงแซงปั้นปึ้ง เพื่อปกปิดความรู้สึกที่แท้จริง พอคิดเช่นนี้ อาหนานก็มีเหงื่อเย็นผุดซึมทั่วตัว แซงปั้นปึ้งอะไรกัน อาหนานคิดว่าตัวเองทำแบบนี้ได้ แต่จะเอามาใช้กับบุรุษคนหนึ่งไม่ได้เด็ดขาด นั่นมีแต่จะทำให้คนรู้สึกว่าเจ้าโง่มาก อาหนานคิดมาตลอดว่าตัวเองไม่ฉลาดก็จริง แต่ไม่ได้โง่ ทว่าตอนนี้กลับพบว่าตัวเองกำลังทำเรื่องโง่งมโดยไม่รู้ตัว ไม่ได้ การเสแสร้งทำสิ่งที่ไม่ตรงกับใจเป็นโรคอย่างหนึ่ง ต้องแก้ไข นางต้องแก้ไข อาหนานแอบกำหมัดในใจ รู้สึกว่าตำแหน่งพระชายาของตนเป็นเพียงสิ่งที่อยู่ใต้อานัตของท่านอ๋องคนหนึ่งเท่านั้น อำนาจและยศศักดิ์ทั้งหมดของนางล้วนได้มาจากสามีผู้เป็นอ๋อง การทำตัวปั้นปึ้งกับท่านอ๋องผู้เป็นสามีของตนเป็นเรื่องโง่เขลา ดังนั้นต่อจากนี้ไปนางจะใช้อารมณ์ส่วนตัวมากเกินไปไม่ได้อีกแล้วทว่าอาหนานยังเตรียมภูมิคุ้มกันทางจิตใจไม่สำเร็จ ก็ถูกท่านอ๋องที่นั่งอยู่บนเตียงเห็นเข้าและลากตัวเข้าไปในอ้อมกอด การกระทำต่อจากนั้นของท่านอ๋องทำลายภูมิคุ้มกันทางจิตใจของนางไปจนสิ้น เมื่อครู่เจ้าคิดอะไรอยู่ โฉป้าหนิงกักขังเด็กสาวตัวเล็กไว้ในอ้อมกอด จับใบหน้านางไว้ ไม่ปล่อยให้นางมีโอกาสหลบเลี่ยงแม้แต่น้อย อาหนานหลุบตาก้มหน้าเล็กน้อย ไม่ได้โง่งมถึงขั้นบอกเขา เรื่องการปรับสภาพจิตใจของตนเมื่อครู่นี้ ดวงตาของชูป้าหนิงทอประกายเล็กน้อย เสียงทุ้มและอ่อนโยนลง เมื่อครู่นี้เจ้าโมโห แต่ตอนนี้จิตใจกลับสงบนิ่ง ข้าไม่คิดว่าเจ้าเลิกโมโหแล้ว แต่เจ้าคงตัดสินใจอะไรบางอย่างมากกว่า อาหนานเบิกตากว้าง ทำหน้าตื่นตระหนกตกใจ บุรุษคนนี้รู้วิชาอ่านใจคนหรือ หรือว่าคนที่เสแสร้งเก่งที่สุดคือเขาต่างหาก ฉู่ป้าหนิงกลับไม่รู้สึกดีใจแม้แต่น้อย ที่ตนเองทายถูก น้ำเสียงเขาพลันเปลี่ยนไป เจ้าคิดจะทำเหมือนตอนแต่งงาน เห็นข้าเป็นเพียง หัวคิ้วของชายหนุ่มขมวดมุ่น เห็นชัดว่าไม่รู้จะอธิบายความรู้สึกแบบนั้นอย่างไร หากเขาเคยใช้ชีวิตอยู่ในยุคปัจจุบัน จะต้องสามารถเลือกคำคำหนึ่งที่ใกล้เคียงอย่างยิ่งมาใช้ได้แน่นอน คำคำนั้นก็คือคำว่าบอส ใช่ ตอนแต่งงานใหม่ๆ อาหนานตั้งปณิธานว่าจะเป็นศรีภรรยาและมารดาที่ดี ขอเพียงได้ใช้ชีวิตของตัวเองอย่างสุขสบาย นางไม่สนใจว่าสามีของตัวเองจะเป็นอย่างไร ปฏิบัติกับสามีเหมือนปฏิบัติกับผู้บังคับบัญชาหรือบอสคนหนึ่ง ปรนนิบัติเขาให้ดีก็พอ ไม่ต้องทุ่มเทความรู้สึกส่วนตัวลงไปมากนัก ตอนนี้อาหนานรู้สึกตกใจจริงๆ ร่างกายแข็งทื่อและไม่ได้ตอบเขา ฉู่ป้าหนิงจะไม่รู้สึกถึงความผิดปกติของนางได้อย่างไร ดวงตาเขาเข้มขึ้นยิ่งกว่าเดิม ชูป้าหนิงไม่รู้ว่าความรู้สึกแบบนี้เรียกว่าอะไร แต่พอได้ยินอีกฝ่ายบอกว่าพระชายาสู้อ๋องเองก็คงจะจำใจเช่นกัน คงไม่อยากแต่งงานเหมือนกันกระมัง ความรู้สึกของเขาก็แย่มาก แต่ตอนนั้นเขาก็รู้ว่าแรกเริ่มพวกเขาสองคนไม่รู้จักกัน อีกทั้งในเมืองหลวงมีข่าวลือเกี่ยวกับเขาหนาหูมาก ไม่มีข่าวลือไหนดีเลยสักอย่าง เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของผู้คนอย่างยิ่ง สตรีปกติหากกระตือรือร้นอยากแต่งงานกับเขา เขาต้องรู้สึกว่ามีปัญหาแน่ ตอนนั้นอาหนานไม่เต็มใจแต่งงานกับเขาย่อมเป็นเรื่องปกติ แต่เรื่องพวกนี้ล้วนเทียบไม่ได้กับคำพูดของเจ้าฉีหวาที่ว่า พระชายาสู้อ๋องไม่ชอบท่าน เป็นเพราะมีราชโองการ นางถึงได้จำใจแต่งงานกับท่าน ทำให้เขารู้สึกโมโห อาหนานไม่ชอบเขาหรือ ชูป้าหนิงไม่เคยคิดมาก่อน ว่าภรรยาของเขาจะไม่ชอบเขา และต่อต้านการแต่งงานครั้งนี้ บางทีตอนแรกนางอาจแต่งงานกับเขาเพราะราชโองการ แต่พวกเขาแต่งงานกันมานานขนาดนี้ นางก็ยังไม่ชอบเขาหรือ ชูป้าหนิงเองก็รู้ว่าทุกครั้งเวลาใกล้ชิดกัน นางมักจะหลับตาลงด้วยความเคยชิน ดูเหมือนเขินอายมาก แต่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะจริงๆแล้ว นางไม่อยากเห็นหน้าเขาหรือไม่ อีกทั้งนางยังไม่ค่อยอยากเรียกชื่อของเขา ถึงขั้นไม่ค่อยเต็มใจที่จะเปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริงต่อหน้าเขา นางมักจะทำตัวเหมือนเต่า หดหัวอยู่ในกระดอง ไม่ยอมเปิดเผยความคิดที่แท้จริงออกมา ชั่วชีวิตนี้ ชูป้าหนิงไม่เคยใส่ใจใครขนาดนี้มาก่อน แม้แต่เสด็จแม่ของเขากับพี่ชายผู้เป็นฮ่องเต้ก็ไม่เคย เขาทำอะไรจริงจังเคร่งขรึม เรียกร้องความสมบูรณ์แบบ กล้าสู้หน้าสวรรค์และปวงชน ขอเพียงไม่ละอายใจต่อตัวเองก็พอ เขาที่เป็นแบบนี้ พอแต่งงานแล้วกลับเอาใจใส่แค่ภรรยาคนเดียวเท่านั้น เขาไม่รู้ว่าความรู้สึกที่เขามีต่ออาหนานคืออะไร รู้เพียงว่าตัวเองใส่ใจนางมาก หวังว่านางจะไม่เป็นหยกที่แตกสลาย ดอกไม้ที่ร่วงโรย เหมือนพวกสตรีก่อนหน้านี้ เขาอยากให้นางอยู่เคียงข้างเขาตลอดไป เขาเป็นโรครักสะอาด แม้แต่เสด็จแม่กับพี่ชายแท้ๆ ก็ยังไม่อยากให้แตะต้องตัว แต่ในคืนวันแต่งงาน เขากลับแตะต้องนาง และไม่รู้สึกขยักขยงแต่อย่างใด ในสายตาของเขา อาหนานแตกต่างจากคนอื่น นางมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร เขาไม่รู้ว่าความรู้สึกแบบนี้คืออะไร รู้สึกเพียงว่าเวลามีนางอยู่ข้างกายช่างดีเหลือเกิน เคยชินกับความรู้สึกนี้ไปแล้ว แต่เจ้าฉีหวากลับนำเอาสิ่งที่เขาละเลยไปในอดีต หรือจะพูดว่าปัญหาที่เขาไม่เคยคิดมาก่อน มาวางตรงหน้าเขา อาหนานไม่ชอบเขาหรือ เขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าภรรยาของเขาจะไม่ชอบเขา เขาคิดเสมอว่าจะมอบยศถาบรรดาศักดิ์ให้นาง ให้ของล้ำค่าที่สุดในใต้หล้ากับนาง ให้สิ่งที่สตรีคิดว่าหรูหราและสูงศักดิ์ที่สุด ไม่ปล่อยให้ใครมาดูแคลนนางอีก นางมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครในใจเขา เขาเองก็รู้สึกว่านางน่าจะชอบเขา เพราะไม่ใช่แค่ครั้งเดียวที่เขาเห็นนางยิ้มแย้มเวลายุ่งทำอะไรเพื่อเขา แต่ไฉนตอนนี้เขากลับไม่แน่ใจเสียแล้ว โดยเฉพาะปฏิกิริยาของอาหนานทำให้เขาเริ่มเผชิญหน้ากับความรู้สึกของตัวเอง จู่ๆก็รู้สึกว่าดูเหมือนเขาไม่เคยได้ยินภรรยาเปิดเผยความรู้สึกกับเขาเลย อาหนานตัวแข็งทื่อ หลุบขนตาดกหนา ปิดบังดวงตาไว้ ทำให้ผู้อื่นเห็นอารมณ์ที่ฉายอยู่ในดวงหน้านางไม่ชัด ชูป้าหนิงกลับไม่มีความอดทนที่จะรอคำตอบนาง บางทีเขาอาจมีความอดทนเวลารับมือกับจิ้งจอกเฒ่าในราชสำนัก แต่กลับไม่มีความอดทนที่จะรอภรรยาตอบเรื่องความรู้สึกที่เขาไม่อาจแน่ใจ โบราณว่าสามีภรรยาทะเลาะกันที่หัวเตียง ปรองดองกันที่ปลายเตียง บุรุษชอบแก้ปัญหาบนเตียง ไม่เว้นแม้แต่ชูป้าหนิง ยามที่ผิวกายแนบชิดกัน ลมหายใจคละเคล้ากันเช่นนี้ ไม่เพียงเป็นการเปิดเผยโฉมหน้าที่แท้จริงที่สุดกับอีกฝ่าย แต่ยังสะท้อนความใกล้ชิด เป็นรูปแบบการสื่อสารระหว่างกัน ที่เขาชอบจากใจจริง อาหนานนอนอยู่บนเตียง เส้นผมที่ถูกสาวใช้ทั้งหลายบำรุงรักษาจนเงางามดำขลับ แผ่สยายอยู่บนหมอน บุรุษที่ทาบทับนางอยู่ ก็ไม่ได้รวบผมยาวเช่นกัน เรือนผมทิ้งตัวลงมาประหนึ่งสายน้ำ พลันแยกแยะไม่ออกว่าเส้นผมที่เกี่ยวพันกันอยู่บนหมอน เป็นของใครกันแน่ ชูป้าหนิงก้มศีรษะ จุมพิษริมฝีปากนาง การกระทำแฝงความอ่อนโยนยากจะบรรยายทว่าความอ่อนโยนของเขากลับทำให้อาหนานตกใจ จนแขนขาแข็งเกร็ง ภายนอกชูป้าหนิงดูเหมือนคนเคร่งขรึมเถนตรง แต่เวลาอยู่บนเตียง เขาชอบทำตามอำเภอใจ เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับฐานะเชื้อพระวงศ์ของเขาที่เกิดมาสูงส่งกว่าผู้อื่น เขาเป็นองค์ชายผู้สูงศักดิ์ ไม่เคยต้องทำอะไรฝืนใจตัวเองมาก่อน ส่วนลึกในใจเคยชินแล้ว กับการที่คนอื่นต้องยอมจำนนให้เขา ดังนั้นเวลาหาความสำราญบนเตียง ไม่ว่าเขาจะอารมณ์ร้อนแรงเพียงใด อาหนานจะถูกหยอกเย้าจนร้องไห้อย่างไร ก็ไม่เคยเห็นเขาหยุดยั้งตัวเองเลย ดังนั้นความอ่อนโยนในยามนี้จึงทำให้อาหนานตกใจจนไม่กล้าขยับตัว เหมือนย้อนกลับไปในคืนวันแต่งงานวันแรก นางกลัวจนเกือบจะร้องไห้ออกมาทว่าชูป้าหนิงกลับไม่ได้กระทำรุนแรง เขาลูบไล้อย่างอ่อนโยน จุมพิษอย่างนุ่มนวลทนุถนอม ลูบผิวกายทุกส่วนของนางจนทั่วร่าง การกระทำเจือด้วยความรู้สึกที่อธิบายไม่ถูก ทำให้อารมณ์ของนางก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่งงานได้ไม่กี่เดือน เขาก็เข้าใจปฏิกิริยาทุกอย่างของร่างกายนาง ในขณะที่นางยังอยู่ระหว่างการเรียนรู้อย่างงุนงง ความขี้อายที่ติดตัวสตรีมาแต่กำเนิด ทำให้นางไม่อาจปล่อยตัวเองอย่างเต็มที่ เวลาอยู่บนเตียง มักจะเป็นฝ่ายถูกเขาชักจูงอารมณ์ ถูกเขาพาเข้าสู่วังวนของความร้อนแรง จนมิอาจควบคุมตัวเองได้ ครั้งนี้เขาเตรียมความพร้อมให้นางก่อน ด้วยความอ่อนโยนและอดทนอย่างยิ่ง ทำให้นางได้สัมผัสกับความสุขบนเตียงที่ต่างออกไป จวบจนนางพร้อมแล้ว เขาจึงแยกขานางออกและขยับตัวเข้าไป ก่อนจะหยัดกายพาตัวเองเข้าไปในกายนาง ห้องด้านในมีเทียนไขสีแดงแผดเผา ม่านเตียงแขวนอยู่สูง เงาร่างเปลือยเปล่าสองร่างซ้อนทับกัน ลมหายใจหนักหน่วงผสมผสานกับเสียงครางขลาดห้วง นางหลับตาลงครึ่งหนึ่ง ร่างกายสั่นสะท้านเพราะแรงกระแทกกระทั้นไม่หยุด มองชายหนุ่มเหนือร่างตัวเองที่กำลังเคลื่อนไหวอย่างขยันขันแข็งด้วยสายตาเลื่อนลอย ช่วงจังหวะที่เข้าสู่ความร้อนแรง ชูป้าหนิงแนบริมฝีปากข้างหูนาง และเอ่ยเสียงแหบ อาหนาน เจ้าชอบข้า อาหนานถูกเขาปลุกเร้าอารมณ์แทบตาย มือที่กำหมัดถูกเขาแบออก และสอดประสานกับนิ้วทั้งสิบของเขา นางไม่ตอบ ทว่าเขากลับไม่ยอมละเว้นนาง คลอเคลียกับนางไม่เลิกรา สุดท้ายภายใต้การปลุกเร้าและการกระแทกกระทั้นของเขา อาหนานร้องไห้กระซิก กอดเขาพลางเอ่ยเสียงค่อย ข้า ข้าชอบ นางไม่มีสิ่งใดจะมอบให้เขาไปมากกว่านี้อีกแล้ว ชายหนุ่มพอใจ ในที่สุดก็เติมเต็มความปรารถนาให้นาง ในจังหวะโจรจ้วงลึกซึ้ง ขณะเดียวกันก็เติมเต็มความต้องการของตัวเองด้วย หลังการแนบชิดคอเคลียหลายครั้ง พอทุกอย่างยุติลงในที่สุด อาหนานฟุบอยู่บนหน้าอกเขา หายใจหอบเบาๆ ร่างกายอ่อนปวกเปียก จนแทบจะลืมตาไม่ขึ้น ปล่อยให้สองมือของเขาลูบไล้ร่างกายนางตามอำเภอใจ ไม่อยากพูดอะไรแม้แต่คำเดียว ฉู่ป้าหนิงดึงผ้าห่มมาคลุมร่างของทั้งสองคน ขวางกั้นไอเย็นของค่ำคืนในฤดูหนาว เสพสุขกับสัมผัสอันยอดเยี่ยม ยามผิวกายแนบชิดกัน อาหนานขยับตัว สุดท้ายก็ซุกศีรษะเข้ากับซอกคอของเขา ฉู่ป้าหนิงโอบกอดนาง จุมพิตกระหม่อมนาง ก่อนที่เสียงแหบพร่าจะดังขึ้น อาหนาน พวกเราเป็นสามีภรรยากัน อาหนานไม่พูดอะไร นางยังไม่ได้เตรียมพร้อมที่จะเปิดเผยโฉมหน้าที่แท้จริงของตัวเองต่อหน้าเขา เพราะสังคมโบราณบังคับควบคุมสตรีเข้มงวดเกินไป นางไม่กล้าเดิมพัน อาหนาน เรามีเวลาอีกชั่วชีวิต อาหนานหัวใจเต้นรัว ในที่สุดก็อดเงยหน้ามองตาเขาไม่ได้ แสงเทียนในห้องไม่นับว่าสว่างมากนัก เคล้าโคลงใบหน้าของเขาเลือนรางเล็กน้อย แต่ดวงตาคู่นั้นกลับเปล่งประกายเจิดจ้า จนน่าตกใจ เขาเพียงแต่มองนางอย่างอ่อนโยน และยื่นมือไปกลุมมือที่ชื้นเหงื่อของนางลูบไล้จนทั่ว อาหนานลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ในที่สุดก็รวบรวมความกล้า ขยับเข้าไปใกล้เขา แนบริมฝีปากกับเขาและบอกว่า ข้าไม่ชอบการกระทำในวันนี้ของท่าน ฉู่ป้าหนิงยกมุมปากขึ้นนิดๆ มือจับศีรษะด้านหลังของนางไว้ทันใด หลังจุมพิตนางไปรอบนึงแล้ว จึงเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่เจือความอ่อนโยนอยู่หลายส่วน คราวหลังข้าจะไม่ทำอีกแล้ว แม้คำพูดของบุรุษเวลาอยู่บนเตียงจะเชื่อถือไม่ได้ แต่อาหนานยินดีเชื่อใจในนิสัยของฉู่ป้าหนิง หากเขาให้สัญญาแล้วจะไม่ผิดคำสัญญาแน่นอน ข้า ข้าชอบท่าน ได้แต่งงานกับท่าน ข้ารู้สึกดีมาก อาหนานหน้าแดง รู้สึกขายหน้าสตรียุคปัจจุบันเหลือเกิน แต่นี่เป็นครั้งแรกในสองชาติที่นางสารภาพรักกับเพศตรงข้าม รู้สึกยากจะเอ่ยปากจริงๆ คำตอบของฉู่ป้าหนิง คือการจุมพิตนางยาวนาน จนแทบหายใจไม่ออก หลังจูบอาหนาน จนนางรู้สึกวิงเวียนหนักอึ้ง วิธีการแสดงความชอบของเขาต่อการสารภาพรักก็คือ เขาดึงนางที่เหน็ดเหนื่อย จนแทบทนไม่ไหวแล้ว เข้าสู่วังวนของอารมณ์ร้อนแรงอีกครั้ง ไม่สนใจเวลาที่ผ่านไปอย่างเชื่องช้า จนท้องฟ้าข้างนอกเริ่มปรากฏแสงสีขาวแล้ว อาหนานนอนหงาย ปล่อยให้เขาย่ำยี น้ำตาไหลพรากในใจ เกินไปแล้ว เขายังไม่ได้บอกนางเลย ว่าเขาชอบนางหรือเปล่า ท่านอ๋องทำแบบนี้ไม่ยุติธรรม วันต่อมาไม่แปลกเลยที่อาหนานจะลุกจากเตียงไม่ได้ สู้อ๋องที่เป็นตัวต้นเหตุลุกจากเตียงอย่างกระปี้กระเป๋าตั้งแต่ฟ้าสาง กินข้าวเสร็จก็ออกไปค่ายทหารแล้ว ใครบางคนที่ถูกทรมานทั้งคืน กลับปวดขาเมื่อยเอว สีหน้าอิดโรย ท่าทางเหมือนปล่อยตัวตามอารมณ์มากเกินไป นานทีเดียวที่ไม่อาจลุกจากเตียงได้ อาหนานจ้องหมอนและคิดว่ามันเป็นฉู่ป้าหนิง พลางทุบตีแรงๆ ทำเอาสาวใช้ที่อยู่เวรเฝ้านอกประตู คิดว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น อยากจะพุ่งเข้าไปดู สุดท้ายหรูหลันเป็นคนห้ามพวกนางไว้อย่างสุขุม หาไม่ใครบางคนจะต้องอับอายขายหน้าไปถึงชายแดนแน่ หรูช่วยเข้ามา พอได้ยินเสียงอ่อนแรงของอาหนาน หรูช่วยผลักประตูเข้ามา พอเลิกม่านเตียงขึ้น ก็เห็นอาหนานที่สวมชุดชั้นกลาง หน้าตาอ่อนล้าอิดโรย นอนแผ่อยู่บนเตียงเหมือนผ้าเก่าขาดผืนหนึ่ง หรูช่วยมองอาหนานด้วยสีหน้าเห็นใจ แม้นางยังไม่ออกเรือน ทั้งที่อายุมากแล้ว แต่ก็พอรู้เรื่องระหว่างสามีภรรยามาบ้าง ดังนั้นเห็นสภาพของอาหนานแล้ว จึงมีเพียงความเห็นใจอย่างลึกซึ้ง ใจคิดว่าเมื่อวานท่านอ๋องต้องโมโหจัดแน่ๆ ถึงได้จัดการพระชายาจนตกอยู่ในสภาพอนาถเช่นนี้ เห็นแก่ที่อาหนานอยู่ในสภาพอเนจอนาถ หรูช่วยจึงเดาะลิ้นไม่พูดอะไร ยั่วโทสะนางอีก หรูช่วยประคองอาหนานลุกขึ้น หรูหลันนำคนไปเตรียมน้ำร้อน เสื้อผ้าและอาหารให้อาหนาน ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงแล้ว แต่อาหนานออกกำลังกายมากเกินไป ไม่เพียงยืดเอวไม่ได้ แต่ยังไม่มีความอยากอาหารเลยแม้แต่น้อย จวบจนได้แช่น้ำร้อนแล้ว อาหนานถึงรู้สึกว่าความปวดเมื่อยของร่างกายบรรเทาลงหน่อย ถ้ามีน้ำพุร้อนก็คงดี อาหนานพึมพำ หรูช่วยฟังแล้วคิดอะไรได้ เอ่ยว่า คุณหนู น้ำพุร้อนที่ท่านว่า บ่าวเคยได้ยินท่านลุงที่ตัดฟืนในห้องครัวพูดถึง บนภูเขาไม่ไกลจากเมืองถงเฉิงมากนัก มีอยู่แห่งหนึ่ง น้ำนั้นมีกลิ่นที่ประหลาดมาก แต่ร้อนตลอดทั้งปี มหัศจรรย์มากเลยเจ้าค่ะ อาหนานฟังแล้วกระตือรือร้นขึ้นมาเล็กน้อย แต่พอคิดว่ายุคสมัยนี้เป็นสังคมศักดินา สตรีคิดจะไปแช่น้ำพุร้อนข้างนอก ล้วนเป็นความคิดเพ้อฝันทั้งนั้น คิดได้ดังนี้จึงล้มเลิกความคิดในใจไป อาหนานกินอาหารเล็กน้อยให้ท้องอิ่ม ก่อนจะลากสังขารที่เหมือนผ้าขาดขาดผืนหนึ่งขึ้นไปนอนบนเตียง หรูหลันกับหรูช่วยเห็นสภาพน่าสงสารของอาหนานแล้ว ยอมรับพลังในการทำศึกของท่านอ๋องอยู่ในใจอีกครั้ง ตอนบ่ายชูป้าหนิงกลับมา อาหนานยังคงนอนอยู่ นางขดตัวหลับอยู่ในผ้าห่มอย่างสบาย ชูป้าหนิงนั่งลงตรงขอบเตียง มองใบหน้ายามหลับไหลของนาง มุมปากยกขึ้นโดยไม่รู้ตัว เผยให้เห็นรอยยิ้มที่อ่อนจางอย่างยิ่ง เขารู้ว่าเมื่อคืนทำให้นางเหน็ดเหนื่อยเกินไป แต่ในใจกลับรู้สึกพอใจอย่างบอกไม่ถูก โดยเฉพาะการสารภาพรักของนางในช่วงที่อารมณ์ร้อนแรง เขารู้สึกว่านั่นเป็นคำพูดที่ไพเราะที่สุดในใต้หล้า ฉู่ป้าหนิงนั่งอยู่ข้างเตียง เฝ้ามองภรรยาตัวน้อยที่หลับสนิท ขบคิดเรื่องต่างๆเงียบๆ จวบจนพลบค่ำ อาหนานตื่นขึ้นมาเห็นชายหนุ่มตรงหัวเตียง อดเผยรอยยิ้มออกมาไม่ได้ ท่านอ๋อง อรุณสวัสดิ์ ฉู่ป้าหนิงอุ้มนางขึ้นมา พูดอย่างเคร่งขรึม ตอนนี้เป็นเวลาพลบค่ำต่างหาก อาหนานอับอาย นางหลับลึกเกินไป พอตื่นมาจึงไม่รู้เวลา ยังคิดว่าเช้าแล้วเสียอีก คิดไม่ถึงว่าการกระทำที่เป็นไปโดยสัญชาตญาณจะทำให้ตัวเองกลายเป็นตัวตลก แค่นี้ไม่พอ ไฉนท่านอ๋องจึงปั้นหน้าเคร่งขรึมตลอดเวลาเช่นนี้ จนผู้อื่นรู้สึกรับไม่ได้นะ อาหนานฮึดฮัดขัดใจเล็กน้อย ขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน พลางคว้ามือของฉู่ป้าหนิงขึ้นมากัดทีนึง ฉู่ป้าหนิงมองรอยฟันเล็กๆสองแถวบนข้อมือของตัวเอง เอ่ยอย่างสุขุม สาวใช้บอกว่าเจ้านอนทั้งวัน หิวแล้วก็ลุกขึ้นมากินอะไรหน่อย อย่ากัดคนส่งเดชไปทั่ว ระวังจะกัดถูกของสกปรกเข้า อาหนานอัดอั้นตันใจ อยากทุบอกตัวเอง นางเป็นแบบนี้เพราะใครกันเล่า ยังจะมาพูดจาเสียสีนางอย่างนี้อีก นางจะทวงคำสารภาพรักเมื่อวานกลับคืนมา นางไม่ชอบบุรุษปากร้าย ที่ชอบพูดจาแทงใจดำคนอื่นอยู่เรื่อยคนนี้แม้แต่น้อย ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ